วันนี้ป้าจะทำ ปูผัดปูม้าต้นหอม พริกขี้หนู แล้วก็ผัดปูม้าพริกขี้หนู ก็มีปูม้าป้าในโลฝานะปูม้าแล้วก็ มีพริกขี้หนูบุบ แล้วก็กระเทียม ต้นหอมใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เรานะ มีต้นหอม เครื่องปรุงก็มี ซอสฝาเขียวน้ำตาลตัดรสผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลา แล้วก็ป้าจะใส่พริกเผานิดหน่อยเพื่อเอาสีเนาะเดี๋ยวไปดูป้าทำจ้า พริกขี้หนูจ้า ใส่ปูจ้า ก็หยอดน้ำหน่อย หยอดน้ำจ้ะ ใส่ไป3กระบวย ที่ป้าลืมบอกว่าทำปูเนาะ ล้างปูอะเวลาแกะกระดองเนี่ย จะแกะไอ้นั่นเขาออกก่อนแล้วดึงกระดองออกนะไม่ได้ทำให้ดู แล้วก็เอานมออกเนี่ยนมตรงเนี้ยก็จะมีนมฟองๆเหมือนฟองน้ำอ่ะ เอาออกแล้วก็เอาแปรงสีฟันขัดในปลาเนี่ย เพราะว่า เป็นขี้โคลนเยอะเราต้องทำให้สะอาดนะกินไม่ได้เลย จะเป็นโคลนนะตรงนมเขาเนี่ยโคลนเยอะมาก ใส่น้ำปลาจ้ะ ซอสฝาเขียวจ้ะ ฉุนขอโทษที ผงปรุงจ้ะ น้ำตาลตัดรสจ้ะ กระทะเล็ก เดี๋ยวขอชิมก่อนเนาะ ชิมก่อนจ้า เค็มพอดีเลย กับ กระทะป้าเล็ก ผัดยากหน่อย ไอ้กระดองที่ไม่ทิ้งนี่เพราะว่า เขามีไอ้นั่นอยู่ไงตอนที่ยังสดอยู่เนาะ ไข่มันเขาไง ยังไม่สุกดีนะเนี่ย ยังไม่สุกดีหน่อย เดี๋ยวคาว กินไม่ได้ต้องมานั่งผัดใหม่นะต้องรอให้สุกดู ยังไม่เต็มร้อย ใส่ต้นหอมจ้ะ หัวใส่ลงไปก่อน นี่ผัดแบบโบราณนะเนี่ย ปูม้าผัดต้นหอมเนี่ย ผัดโบราณนะจ๊ะ เพราะแม่ป้าเขาชอบผัดแบบนี้ให้กิน ตอนสมัยป้าเด็กๆเนาะ แม่จะผัดบ่อย ผัดปูม้าต้นหอม ใส่จ้ะ ต้นหอมนี่น้อยไปหน่อยนะเนี่ยเพราะปูต้องโลกว่านี่ ต้นหอมแพง ซื้อมา10 บาทได้แค่นิดเดียว ใส่พริกไทยจ้ะ เดี๋ยวขอเปิดกันเปิดไม่ออก เปิดยากมากพริกไทย ใส่พริกไทยจ้ะ พริกไทยนะ ถ้าไม่ชอบก็ต้องใส่นะ แต่ใส่หน่อยก็จะหอม นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วนะ ปูม้าผัดต้นหอมป้าพริกขี้หนู ถ้าชอบถูกใจก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ